How to stop order เมื่อเราซื้อสถานะขาขึ้นไปแล้วนะคะ เซฟคลิปนี้ไว้ดูได้เลยนะคะ มาที่ short code ค่ะขั้นตอนที่ หนึ่ง เลย แล้วก็ใส่ชื่อสินค้าเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่จำนวน volume ที่เราซื้อขายนั่นเองนะคะ จากนั้นมาที่ condition ค่ะ มาที่ประเภทคำสั่งนะคะ ตัวนี้เราจะเลือกเป็น M P M T L นะคะ เพื่อทำให้เขา match ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ stop order นะคะ ใส่ชื่อสินค้าเหมือนเดิมเลย แล้วก็ไปที่ condition ค่ะ ตรงนี้เราจะเลือกน้อยกว่าหรือเท่ากับ stop price นั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เราได้เลือกราคาที่เราจะต้องการ stop นั่นเอง อ่ะอันนี้เราก็ไปดูค่ะว่าเราต้องการ stop order ที่ราคาไหนนะคะ ตัวอย่างในคลิปนี้นะคะก็จะใช้นะคะที่ราคา แปดแปดสอง นั่นเองนะคะ ที่ราคาที่เราต้องการ stop order นะคะ เมื่อเราได้ราคาไปแล้วนะคะ ใส่ PIN แล้วก็กด short ได้เลย ตรงนี้อยากให้เช็คกันดูดีๆนะคะ ก่อนที่จะ confirm อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่เราตั้งเอาไว้แล้วนั่นเองนะคะ ลองทำกันดูค่ะ